สูงไป
อ่ะพ่อ
วันนี้เราจะประกอบเบ็ดนะครับผม
เออแกท่านคุณ นี่
ไหนตรงไหน
นี่
ไกลไหมเปล่า
แกได้ไหมนะ
โอ้ยป้ายราคายังอยู่อยู่เลย
ไหน
240 บาท
ฮะ240 240
ของใหม่240
โม
โมว่าบ่เนี่ย240
โมป๊อบเคยเห็นสไปซ์สไลเดอร์บ่
สไปซ์สไลเดอร์เคยเบิ่งอยู่
ขี้โม้คือบ่ฟัง
โอ้พ่อ ตุกตาใครตากระตุกอ่ะ
มึงไงลิงกัง
พ่อเอาใส่หมองใดอันนี้นะ
จะประกอบรอกก็มาปั๊บ นี่เสียบเข้าอย่างนี้
จะไม่เสียบจังได
ขามันจะมีร่องให้เสียบแล้วก็หมุนตัวนี้ขึ้นไป ปั๊บ
อ๋อ หมุนเข่าอันนะบ่
หมุนเข่ามาล็อกไว้ก็จะเนียนปั๊บโหลด นี่
โอ้ เวลาหมุนหมุนจังได
ฮะ
เวลาหมุนหมุนจังไดหมุนให้อันเชือกขึ้นนะ
อ๋อ มันก็ปลดตัวนี้ปั๊บ
ไปไหน
บ่
ลุกเลยอุ้ยครับ
ปลดตัวนี้แล้วก็ หมุนตัวนี้นี่ ปลดล็อกมัน แล้วก็เอาขามันขอให้ปรับ เดี๋ยว ปรับขาก่อน อันนี้ขา ตัวนี้เห็นไหม ปั๊บ
หรือว่าหมุนอันนี้เนี่ย อ๋ออันเดีย แต่ว่าพ่อยังบ่เอาเสือกออกเลย
เชือกออกก็หมุนตัวนี้ หน้ารอกเปิดหน้ารอก ดึงเข้าไปเห็นไหมเห็นแล้ว เอาร้อยปั๊บร้อย
ร้อยเข้าเนี่ยนะ
ดึงไป ดึงขึ้นไป
เอาเข่าบ่
ครับ
เอาเข่า เฮ้ย พ่อ เอาเบ็ดลงเนี่ย
เอาดึงไปเรื่อยครับผม
จะถึงแล้ว แป๊บนึงเด้อ เอาใส่ หอดแล้ว โอ้ย
ดึงไปเลย ดึง พอ ดึงมาหาตัวปิดเนี่ย ดึงมานี้ พอ ก็ปิดหน้ารอกไว้
บ่ มีย้อนไป โอ้ มันตุงแล้วกระทาเบ็ดกระตุก แล้วก็หมุนอันนี้ขึ้นมาเลยบ่พ่อ ได้ ขอลองดู
เดี๋ยวสายมันสิหลุด
บ่ เฮ้ย เขาบ่ถนัดอันนี้นะ หมุนทางใดเนี่ย
ขวา
นี่
เออ พอ พอ
โอ้ หนักจริงๆ เลย
นะ
แต่ถ้าไปหน้านะพ่อ อันนั้น
เดี๋ยวครับ ประกอบก่อน เขายังเอาไป
บ่ ขี่ยังไปเนี่ย
ใช่
โอ้โห วาย มอเตอร์ไซค์เลยจี
มอเตอร์ไซค์เลย กลัวอะไร
เฮ้ย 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 แมงสาบ
ไหนแมงสาบ
อิหยังเนี่ย
เหยื่อปลอมพ่อนี่ พ่อทำเองนะเนี่ย
โอ้ จากุซซี่บ่เนี่ย โอ้ บ่แม่น อันนี้คือหยังบ่ มีดคัตเตอร์บ่ เขาเจ้าบอกว่ามีดคัตเตอร์ที่มันออกสนิมแล้วมันสิคม
ใส่ไหมตะกั่วนี่ ใส่ป่ะ
ใส่หยัง
ตะกั่วใส่ป่ะ